จังหวัดเชียงรายขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมงานบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในล้านนา ประเพณีนมัสการและสรงน้ำพระธาตุดอยตุง สองพันสาม ปีสืบมา หกเป็งล่องฟ้า ไหว้สาพระธาตุดอยตุง ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดพระธาตุดอยตุง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอเชิญร่วมกิจกรรม เดินจาริกแสวงบุญ เตียวขึ้นดอย ตวยหอยครูบา ไหว้สาพระธาตุดอยตุง รับเหรียญที่ระลึกท้าวเวสสุวรรณ เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวยโชคลาภ มหาโภคทรัพย์ พิธีสืบชะตาหลวงล้านนา รวมพลคนเกิดปีกุลและทุกราศี พิธีตักน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม และวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอเชิญร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง พิธีหล่อนำฤกษ์ท้าวเวสสุวรรณ ชมขบวนแห่เครื่องสักการะ ขบวนแห่รัตนสัตนัง และขบวนชาติพันธุ์ ร่วมถวายเครื่องสักการะ และห่มผ้าพระธาตุดอยตุง ร่วมสร้างสิริมงคล เสริมบุญกุศลบารมี แบบปลอดภัย โดยรักษามาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า